กดมาหลังนั่นเนี่ยของพันหนึ่งนี่เลย
เอาเงินให้ตาเค็มไปซื้อขนม
ไปซื้อขนมกิน
อืมซื้อขนมกินพ่อซื้อบ่อน
พ่อซื้อบ่ขนม
พออยู่ คัน คันเจ้าของสิซื้อ
<laughs>
แต่โดยมากมันสิบ่ค่อยได้ซื้อ
คือบ่ใครซื้อหั่น
เหลียตลอด
อือ มันเสียดายเงิน <laughs>
<laughs> เสียดายเงิน
บ่ซื้อจักเทื่อ
มันเสียดายเงินนั่งล่ะเอาล่ะปกติเห็นผู้ใดซื้อมาให้กินแน่ขนม
ผู้ใดซื้อก็กินว่าแต่ได้
บ่ หมายถึงว่าผู้ใดซื้อมาให้กินแน่ขนมไงความความหมายเธอเธอคือบ่ได้เสียเงินน่ะนะผู้ใดซื้อมาให้กินแน่ขนม
เออ เออ เอ้า คันยามบ่ได้กินอีหลีก็ซื้ออยู่ดอก เออ แต่ว่าคันได้กินแล้ว
บ่ตอบ
โดยปบ่โดยปกติแหมโดยปกติผู้ใดซื้อมาให้กินขนมก็เลยบ่ได้ซื้อหั่นขนม
แล้วไป นะ มันซื้อแหน่ซุคนอยู่นั่นล่ะลูกก็ดาย เออ
<laughs>
ผู้ใดมาก็ได้กินอยู่
เออ
ก็กินแต่ยามจั่งซั้นแหล้ว คันยามบ่มีก็ เราบ่ได้อยู่ในบ้านบ่ได้เหลียวเห็นเขาขายข้าวต้มขนม
อืม
เรามาเล่นอยู่ทุ่งมันก็แล้วตั่วตั่ว
แต่ก็บ่กินเนาะ
บ่กินตั่วตั่ว
กินเดี๋ยวมีขนมกินตลอด
<laughs>
คันมีก็กิน
บ่แม่นมันมีในตู้ตลอดเลยติคุณ
เอ้า หมูอยู่ในตู้ก็มีอยู่เดี๋ยวนี้ก็ดาย อืออือ
<laughs>
อยู่โซนอยู่ข้างโต๊ะเด้เต็มเลยสองถุง
เออ
เยอะบ่ลือตกขนมเรา
ใหญ่เลย
เออ ก็
สมมุติว่ายามลูกสาวยามยามยามลูกสาวมาขอว่าอั่นขอเงินไปซื้ออั่นกับข้าวแหน่สิให้เขาบ่หั้น
อันนี้บ่ได้ใช้ก็ให้เขาซะเปียง
เขาเขาเขา เขาบ่ได้เกี่ยวกันขอกันเดะล่ะ ไปซื้อแนวอยู่แนวอยาก เออ คันว่า
แล้วเขาแล้วเขาเอาเงินมาใส่ซื้อให้เธออยู่ให้เธอยากหั้นนี่เอ้าเธอสิเอาเงินมาจากไส
เออ เออ เอ้า มันมีหม้องมา บ่แม่นของเขาเองดอก
เขาของเขาก็มีของเขาก็มีกันเออ
อือของเขาก็มีอยู่ แต่ว่าหั้นแหน่นี่แหน่มันก็หลายไปเองดอกของเขาก็ถือ
แม่นบ่
เออ บ่แม่นถือแต่เรา <chuckles>
<laughs>
เขาก็ถือเราก็ถือ
โอเค
สิไปซื้อแนวอยู่แนวอยากเขาก็บ่นิ่งใส่จักเที่ย
อืมเขาบ่นิ่งใส่เนาะ
เออ บ่ บ่ เก่งอยู่เดะ บ่แม่นบ่เก่งเดะ
เออบ่เขาเขาบ่นิ่งใส่ก็ยัดใส่มือให้เขาได้แหมจักสี่ห้าร้อยนี่แหมเห็นว่าก็ได้
เออ เอ้า ก็สิไปยัดอิหยัง อาจอยากอายตั่วเขาก็มีอยู่แหม <chuckles>
<laughs> เอาเอาเอา
เอามาแลกกันบ่
เออ อืม เปลี่ยนกันถือซื่อซื่อได้อยู่ แต่ว่าแลกบ่ได้
เปลี่ยนเลยแหละ เปลี่ยนกัน
เออ อืม เฮ็ดคือกันได้แหม
เปลี่ยน
อือ
โอ้ได้เงินเหรอต้นแม่
กัน
หือ
ได้เฮ็ด
แกได้เงินแล้วลูกสาวให้
แกได้เงิน
เฮ็ดคือกันแกจั่งสิให้เปลี่ยน
แก
คันจั่งซั้นบ่คือกันเปลี่ยนบ่ได้ดอก
อือ
ปองตั่ว มันลืมปานใดก็ปองเหลี่ยมเงินปองเหลี่ยมม่องเลย
อย่าสิไปเว้าติ เดี๋ยวเช้าเคียงไปตัดหญ้าเธอไปเอาขวดเรื่องหมองเลาะบ้าน
เก็บไว้ดีปานหยังเงิน
หวยเสี่ยง เดี๋ยวไปตัดเสี่ยงเดี๋ยวไป